สวัสดีครับผมคงคุยนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับทาง ชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับไลฟ์สดแล้วก็ทาง channel YouTube นะครับครูเอกเลขพยากรณ์นะครับวันนี้เป็นวันที่ เก้า เมษายนนะครับ สถานการณ์ยังคง สำหรับโควิด สิบเก้า นะครับสถานการณ์ยังคง ทรงตัวนะครับคือมันก็ยังไม่ได้หายไปเสียทีเดียวนะครับก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับบางคนก็ทั้ง มีภาระบางคนก็ คือมันไม่ได้ทำงานก็อาจจะมีภาระด้านค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเนี่ยก็ ครับขอให้โชคดีขอให้มีงานเข้าขอให้เจอแนวทางที่ดีนะครับแนวทางการเงินการทองที่ดีทุกท่านนะครับก็คือยังไงตอนนี้มันก็ต้อง คือเรื่องปากเรื่องท้องก็สำคัญแต่ว่าเรื่องโรคภัยมันต้องมาอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าเราป่วยแล้วเนี่ยถ้าเราป่วยนะครับต่อให้มีเงินเท่าไหร่มันก็ มันก็ยื้อชีวิต ไม่ได้มันก็ลำบากกันไปทุกส่วนยังไงก็ช่วยกันนะครับช่วยกันช่วยกันป้องกันตนเองนะครับ ถ้าป้องกันคนอื่นไม่ได้ก็ป้องกันตนเองนะครับ มดมาจากไหน <laughs> ขออภัยครับเหมือนมดมันจะ คือหน้าร้อนนะครับ บ้านผมมันเป็นเหมือนบ้านมันเป็นสวนในบ้านไง <laughs> มันก็เต็มหมดเลย <laughs> นะครับ เป็นที่อยู่ของเออวันก่อนวันก่อนก็เป็นที่อยู่ของ สุนัขข้างบ้านสุนัขข้างบ้านเขาจะคือบ้านสมัยใหม่ส่วนใหญ่เขาจะไม่มีไม่มีสวนไงบ้านเรามีสวนไง <laughs> เราเผลอไม่ได้ไงเปิดปุ๊บมันรู้มันก็วิ่งเข้ามาแล้วก็ มันจะพูดไงอ่าโอเคครับ นอกเรื่องไปเยอะอ่าวันนี้มันเป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มที่น่าสนใจกลุ่มหนึ่ง หลังๆเนี่ยคนจะถามเลขนี้เยอะแปดเก้านี่ไม่เท่าไหร่ละเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแปดเก้าเนี่ยคนจะเข้าใจอยู่แล้วว่าเออแนวทางมันเป็นยังไงนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหาร นะครับการจัดการ สำหรับผมเป็นเรื่องการจัดการหรือว่าการบริหารที่น่าจะเด่นที่สุดทำได้แทบทุกอย่างแต่ถ้าอาจจะไม่ได้ลงดีเทลขนาดนั้นแต่ถ้าถามถึงเรื่องของการจัดการในภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยเขาน่าจะทำได้ดีที่สุดในในมุมมองผมนะ จริงๆในการจัดการก็มีเยอะแยะแต่ หนึ่งในเมื่อคุณมีอำนาจแล้วก็คุณมี แนวทาง แนวทางที่จะทำอยู่ตลอดเวลาแนวทางเราอาจจะไปทางเป็นทางเชิงบวกจากเลขเก้าเงี้ยเป็นทางออกเพราะฉะนั้นคนนี้นะแล้วมักจะ ทำอะไรไปในทางเชิงเชิงแบบเชิงบวกเนี่ย จะบอกว่าเชิงบวกก็ ก็อาจจะดูมากไปนะครับอาจจะเหมือนว่า มันเป็นแนวทางที่เกี่ยวกับ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันหลากหลายอ่ะแต่แนวทางที่ไปมันไปไม่ได้แบบไปให้มันล้มอย่างเดียวอ่ะนึกออกไหมส่วนใหญ่ก็ไปแบบเออมีช่องก็ไปมีช่องก็ไปแต่ว่าไม่ได้แบบทะลุไปเลย <laughs> อย่างนั้น ผมก็เลยมองว่าเหมือนถ้าเกิดว่าเป็นแปดแปดมันก็จะทะลุไปเลยแนวทางไหนเจ็บตัวแล้วก็ไปหมดแต่นี่มันพอเป็นแปดเก้าปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปแต่ช่องที่แบบเออมันไปได้ ก็ไปก็ไปไปก็ไปเร็วไปแรงก็ วิธีการบริหารจัดการก็เลยทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มาเจอกับคู่นี้ คือธรรมดาเนี่ยไอ้แปดเก้าเองก็บริหารจัดการอะไรก็เก่งอยู่แล้วนะครับแล้วมันมีห้ามาใส่เข้าไป มันมีการขยายไปในทางของการใช้ความรู้สติปัญญาในการจัดวางต่างๆนะครับ มันยิ่งทำให้คนคนนี้ดูแล้วยิ่งแบบ นอกจากจะวางแผนเก่งแล้วเนี่ย วางแผนแผนที่วางมันมักจะมีแบบชั้นเชิง อ่ามีชั้นเชิงมีเล่ห์เหลี่ยมมี จะบอกว่ามีเล่ห์เหลี่ยมก็ได้นะเพราะว่านอกจากจะ มีกำลังก็ยังใช้ความรู้ความสามารถนั้นนะ ไปในช่องที่แบบว่า ความผิดพลาดนั้นน้อย หมายถึงที่ทำแล้วความผิดพลาดน้อยแต่ความผิดพลาด มาคู่กับเลขห้าแปดแปดห้าเสมอแม้มันจะเป็นเลขคู่ที่แบบว่ามีไหวพริบปฏิภาณเนี่ยเป็นเลิศก็ตาม มันมาด้วยเพราะว่ายิ่งคนมันเก่ง คนมันเก่งมากๆเลยมันยิ่งมั่นใจความมั่นใจต้องระวังนะครับคือ <laughs> มันเป็นเลขที่สมมติว่าหนึ่งเก้าก็เลยมีความมั่นใจนะ แต่หนึ่งเก้ายังไม่ไม่ต้องแบบ ต้องระมัดระวังตัวเท่ากับห้าแปดนะ เพราะห้าแปดนี่มั่นใจเพราะว่ามันเก่งเกินนะนึกออกไหมมันเก่งเกินคือถ้าผมจำไม่ผิดนะมีตำราฉบับหนึ่งบอกว่าเลขเนี้ย เลขมีตำราเล่มหนึ่งอ่ะบอกว่าเลขเนี้ย เป็นเลขที่เก่งที่สุด ถ้าในบรรดาวิชาการความรู้ทั้งหลายแหละเลขนี้คือเลขเลขคู่ที่ดีที่สุดนะ เพราะว่า ทั้งราหูเองและพระพฤหัสเองเนี่ยพลังของเขามันเป็นที่สุดของแต่ละด้านไง ประธานอย่าง เขามองว่าเป็นประธานประธานของแต่ละฝั่งซุปเปอร์คอกับบาปคอมาเจอกัน พอมาเจอกันปุ๊บพลังทั้งหลายที่มันสะท้อนออกมามันยิ่งแบบพลังความเก่งกาจเหมือน ยอดมนุษย์นะ <laughs> เหมือนยอดมนุษย์อุลตร้าแมนนะครับเออทำได้หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยบินได้ส่องจ่ายแสงได้อะไรเงี้ยพูดให้ดูตลกนะแต่ไม่ได้ขนาดนั้นนะอ่ะโอเคนะครับ พอทั้งกลุ่มมันมารวมกันแล้วเนี่ย พอกลุ่มมารวมกันปุ๊บมันก็ทำให้เห็นว่าอ่า นอกจากจะเก่งรอบด้านแล้ว ก็ยังบริหารได้อีก คือความสามารถส่วนตัวก็เก่งอยู่แล้ว คือทำแบบพวกสมมุติว่าเป็นนักเรียนก็เรียนแทบจะเกรดสี่อะไรเงี้ยทุกวิชา ไม่พอยังไปทำเป็นประธานนักเรียนอีก เออให้สังเกตแบบนี้พวกประธานนักเรียนที่เรียนหนังสือเก่งๆอ่ะแล้วยังมันไปทำแล้วยังไปทำกิจกรรมอีกอ่ะกิจกรรมไม่พอมันยังแบบไปเล่นกีฬาอีกติดทีมกีฬาโรงเรียนอีก มันมันจะเป็นเหมือนมนุษย์ perfect อ่ะ นะครับน่าจะน่าจะเป็นแนวงั้นน่ะเป็นผู้นำแบบ นำทุกอย่างทำทุกทางนะครับแต่ว่าไม่ใช่ผู้นำแบบคือความเด่นเนี่ยมันไม่ได้เด่นจากตัวเขาเองมันเด่นจากงานที่เขาทำความเด่นคือเด่นจากงานที่เขาทำเขาเหมือนเป็นคนอยู่เบื้องหลัง แต่สมมติว่ามันมีคนเก่งๆเด่นๆอย่างเราชอบมองเลขพวกพลาวๆแบบพวกหนึ่งเก้านะสองสามอะไรเงี้ยที่แบบว่าเห็นแล้วคนเห็นอะไรเงี้ย หรือพวกดังๆอะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันสมมุตินะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะต้องออกสื่อออกอะไรเนี่ย ไอ้หนึ่งเก้าสองสามแล้วเนี่ยก็จะไปก่อนเออคนเห็นชัดเจนนู่นนี่นั่นแต่ถ้าถามจริงๆนะถ้าถามว่าพวกหนึ่งเก้าสองสามมาเจอห้าแปดหรือแปดเก้าแล้วพวกนั้น ถามเขาต้องเกรงไหมโอ้ก็ต้องเกรงนะ <laughs> เพราะมันคือคล้ายๆกับว่าความสามารถมันมีเปี่ยมอยู่แล้ว คือไม่ได้สนว่าจะเด่นว่าจะดัง คือเป็นคนที่ผลักดันได้แทบทุกอย่างนะครับอันนี้คือภาพรวมคร่าวๆนะ อ่ะมาดูด้านบุคลิกก่อนเป็นคนที่ค่อนข้างจะเงียบขรึมนะครับเงียบขรึมไม่ค่อยไม่ค่อย พูดน้อยอ่ะ แต่เหมือนแบบพวกนักการเมืองอ่ะเข้าถึงคนได้ คือนักการเมืองจะมีสองประเภทเสียงดังอันนี้เป็นประเภทเงียบ <laughs> ไม่ค่อยพูดแต่งานเข้าเยอะนะครับงานเข้าเยอะหน้าภูมิฐานเป็นลักษณะ น่าเชื่อถือภูมิฐานนะครับดูมีไหวพริบแต่ก็ หน้าตาเหมือนพวกเอ่อ เหมือนพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อพวก พวกนักวางแผนน่ะ จะบอกว่าพวกกุนซือเออ <laughs> เหมือนหน้าตาเหมือนพวกกุนซืออ่ะ ในในในคนจีนอ่ะ พวกขงเบ้งพวกอะไรพวกนั้นจะแบบหน้าตาดูมีเหลี่ยมเหลี่ยมหน่อยๆนะครับดูเหมือนท่านคนนะครับ บุคลิกดูภูมิฐานโนมาดอย่างดีนะครับบุคลิกภายนอกจะลักษณะ ถามว่าดุไหมก็ก็ก็น่าจะมองเป็นถ้าดุถ้ามองว่าคำว่าดุก็ก็ก็ดุนะก็ดูจริงจังนะครับ ส่วนวิธีการทำงานบอกไปแล้วล้วนๆเมื่อกี้คือทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกทางตั้งแต่งานบริหารยังงานเล็กๆน้อยๆก็ทำได้ครับ ใช้ส่วนใหญ่แล้วจะทำงานค่อนข้างจะ ชัดเจนนะครับชัดเจนแล้วก็ ทำงานอะไรแล้วสามารถทำได้หลายๆอย่างพร้อมกันนะครับเป็นคนที่ทำได้หลายๆอย่างพร้อมกันมีความสามารถทั้ง ทำงานที่เกี่ยวกับ พวกเอกสารตำลงตำราอะไรพวกนี้ทำได้หมดเป็นครูบาอาจารย์นี่ก็ไม่ไม่แปลกนะครับหรือจะเป็นพวกที่ชอบของแบบ ทันสมัยของแนวเทคโนโลยีของแนวอ่าพวกการติดต่อสื่อสารพวก โทรคมนาคมเนี่ยก็ดีนะขนส่งก็ได้นะขนส่งการขนส่งก็ได้หรืออะไรที่มันดูทันสมัยทันสมัยก็ทำได้ดี นะครับ แล้วก็ของเก่าของโบราณก็ทำได้ดีคือเป็นคนที่สามารถจะหยิบจับอะไรแล้ว แล้วสามารถนำเสนอ แล้วก็หรือว่าทำงานชิ้นนั้นๆให้มันดูใหญ่ๆมากๆนะครับเด่นตรงนั้นนะ คือประมาณว่ามันเด่นแทบทุกเรื่องอะนะครับแต่คือไม่ได้เป็นคนเน้น การพูดเพื่อการขายนะ ไม่ได้เน้นตรงนั้นนะครับ แต่เป็นการเน้นไปที่ การ เขาเรียกว่าอะไรอะ การจัดการนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับเหมือนผมได้ยินอะไรสักอย่าง อ๋อ <laughs> ขออภัย <laughs> นึกว่ามีของมาส่ง ยีสิบบีบแต่นึกว่าหน้าบ้านตัวเองอ่ะโอเคนะครับ ก็นึกว่าเลือกเวลานี้ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีใครมานะอ่ะโอเค อ่ะเรื่องการทำงานไปแล้วต่อไปเรื่องของ อ่าความคิด ถ้าถ้าพูดถึงแนวความคิดที่ที่ถามว่าเฉียบแหลมไหมผมมองว่าเฉียบแหลมนะ ค่อนข้างจะเฉียบแหลมและดูจริงและดูแบบ คิดการใหญ่อยู่พอสมควร แล้วก็คิดไม่ค่อยตันนะ ไม่ค่อยตันไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเอาเอาอะไรมามาใส่หัวเยอะ คือแต่ว่ามันจะมีด้วยความเป็นคนเฉลียวฉลาดอ่ะมันก็จะคิดคิดอะไรออกมาปุ๊บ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 คิดออกไปเลยแล้วก็ไม่ค่อยคือข้อด้อยอย่างหนึ่งคือเขาแทบไม่ฟังใครเลยแต่มันเป็นข้อดีไงเพราะว่าข้อดีในข้อด้อยก็คือเนื่องจากไม่ฟังใครเลยแนวความคิดนั้นก็สามารถจะ ไปได้เลยเป็นของตัวเองเลยไม่ต้องแบบไปนั่งคุยว่าเออจะต้องนึกถึงคนนั้นนึกถึงคนนี้มากมายแต่เขามองภาพกว้างคือเขามองสังคมเขาไม่ได้มองคือเขาไม่ได้มองว่าจะต้องคิดอะไรละเอียดเขามองว่าเออสังคมเป็นยังไงแนวทางที่จะทำนี่เป็นยังไงชัดเจนยังไงหรือว่า งานนี้เป็นยังไงเขามองภาพกว้างแล้วเขาก็คิดคิดคิดก็ออกมาเลยนะครับ จุดเด่นน่าจะอยู่ตรงตรงตรงแนวความคิดด้วยแล้วก็วิธีการทำงานด้วยแต่ผมชอบนี่การทำงานของคนเรื่องนี้มากกว่าแนวแนวคิดมันอาจจะไม่เอาใครเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ข้อด้อยอีกข้อหนึ่งในในการตัดสินใจคือเขาไม่ค่อยรอบคอบ ไม่ค่อยรอบคอบเท่าที่ควร จริงๆเขาน่าจะเป็นคนที่คิดรอบคอบแต่เขาคิดแล้วทำเลยแล้วบางทีเขาไปเขารู้ว่าตัวเองไปแก้ข้างหน้าได้เขาก็เลยบางทีก็ไอ้ที่คิดคิดมาน่ะ ไม่เป็นไร ทำไปก่อนคือเน้นไหวเน้นคิดไหวแล้วไปทำอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนเรื่องการเงินผมมองว่าหาเงินเก่งนะหาเท่าไหร่ก็ได้เอาคิดอย่างนี้ดีกว่าคือถ้าเขาจะพูดถึงว่าจะหาเงินยังไงเนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสเลย วิธีการหาเงินเยอะ <laughs> เต็มหัวไปหมดอะนะครับเพราะหาเงินเก่งส่วนเรื่องเก็บเงินก็พอประมาณเลยนะหมายถึงว่าก็จัดการการเงินได้ดีที่ว่า หามาเท่าไหร่ก็ใช้ ก็ใช้แล้วสามารถรู้ว่า เท่าไหนพอเท่าไหนไม่พอ เออเหมือนแบบจัดแจงเรื่องของการการใช้จ่ายไว้อยู่แล้วผมมองว่าโอเคเนี่ย ถือว่าเป็น เป็นกลุ่มที่ เป็นกลุ่มที่กลางๆนะในเรื่องการเงินคำว่ากลางๆก็คือทั้งหาทั้งใช้มันก็พอๆกันแต่คนคนส่วนใหญ่จะจะมองว่าอ่า จะมองว่าเฮ้ยมันมี มันมีแปดอ่ะมันน่าจะใช้จ่ายเยอะแต่ผมว่าพอมันมีเลขห้าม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 าอยู่ตรงเนี้ยหมายถึงว่ามันอยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วก็เป็นเก้าห้าด้วยผมมองว่า เขาก็มันคือมันไม่ได้เก็บเก็บได้ขนาดนั้นนะแต่ผมมองว่าเขาก็น่าจะรู้วิธีการจัดการ มากกว่าคือคือถ้าจะคือถ้าไปทางด้อยๆนี่ก็คือใช้ใช้เต็มที่เลยแต่สิ่งที่เขาใช้ผมว่าเขาใช้แบบว่ารู้ว่ามันต้องเอาไปทำอะไรเพื่อใคร แต่แต่ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> ผมก็จะว่าใช้น้อยนะแต่ก็ถามว่าใช้เยอะแต่รู้ว่าต้องใช้ไปทำอะไร นะครับแต่รู้ว่าใช้ทำอะไร แต่ถ้าแต่ถ้าเทียบกับวิธีการหาผมก็มองว่ามันหาเยอะไง พอมันหาเยอะแล้วไอ้ของพวกที่จะต้องไปใช้ก็น่าจะโอเค น่าจะเออ แต่ว่าไม่ได้เด่นเก็บนะ ผมถือว่าเด่นการจัดการนะแต่เก็บไม่ได้เก่งนะการจัดการการเงินนะผมมองว่าโอเค แต่ถ้าพวกเก็บเลยครับว่าเก็บเงินอยู่เลยไม่ไม่ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ อ่ะต่อไปเรื่องความรัก คนคนนี้ ถ้ามีคู่แล้วถือว่า ก็กลางๆนะเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะตัดสินใจอะไรด้วยตนเอง ไม่ค่อยไม่ค่อยฟังคู่เท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดตอนอารมณ์ดีๆเนี่ยก็เป็นสายเปย์พอสมควรนะครับ <laughs> พลังทางเพศก็ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ใช่น้อยมันมีเลขแปดอยู่มีเลขเก้าอยู่ก็พอได้นะครับ อ่าส่วนถ้าเกิดว่ายังไม่มีคู่เนี่ย ถ้ามองในมุมที่เขาอยากจะจีบใครแล้วมาให้มันติดเนี่ยผมว่าเขาทำได้ แต่ก็น่าสงสารคนที่ถูกจีบเหมือนกัน <laughs> ก็น่าจะประมาณนั้นนึกออกไหมเขาจะเอาให้ได้อะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามองในรูปเรื่องของความโรแมนติกความอะไรไหมคือเขาจะโรแมนติกแบบคล้ายๆกับว่ารู้ว่าจะต้องทำอะไรให้ใครอะไรเงี้ยเออมันรู้แนวว่าเออผู้หญิงจะชอบงั้นมันก็ดูเหมือนกระล่อนกระล่อนหน่อยๆ <laughs> นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะเอออันนี้ผมไม่ขอคอมเมนต์แล้วกันเพราะแนวทางเป็นแบบนี้นะ อ่ะทั้งหมดคือภาพรวมของเลขกลุ่มนี้ นะครับ อ่า ก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ คือที่ผมนั่นก็คือคนหลังๆนี่ชอบห้าแปดมาก ก็ก็แน่นอนนะครับมันเด่นนะครับมันเด่นในเรื่องของการทำงานแทบทุกอย่างส่วนใหญ่แล้วเขาจะไปอ้อลืมที่ว่าจะพูดวันนี้ก็คือ ส่วนใหญ่แล้วเราจะถูกฟิกมาด้วยคำทำนายวันนี้ลูกศิษย์ก็มาถามว่าเออทำไม บางเลขเนี่ยมันไม่ได้ถูกกำหนดไปอย่างนี้แต่หลายๆคนก็มองว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่น ผมบอกอย่างนี้ครับว่า มันเป็นการเข้าใจง่ายครับถ้าเราจะ ฟิกคำอะไรให้มันแบบเข้าใจง่ายๆ เพราะผมเคยพูดอยู่ในในในคลิปหนึ่งว่า คนเราอ่ะชอบอะไรที่มันง่ายๆยิ่งง่ายยิ่งดีแล้วเอาไปใช้เลย แล้วอย่าลืมว่า เรื่องของเบอร์โทรศัพท์เรื่องของเลขรหัสพวกเนี้ย บางคนเขาไม่ได้มองแค่ไอ้บางคนเขาไม่ได้มองเยอะขนาดที่ว่าเอาไว้อ่านคนนะเอาไว้เอ่อศึกษาเอาไว้ดูภาพรวม เอาไว้ มองคนอะไรเงี้ยเขาไม่ได้มองในเชิงลึกแบบนั้นเขามองแค่เอาไปขายพอเอาไปขายแล้วได้มันคำมาสั้นๆมันก็ไปแปะไปเขียนเอาไปพูดไปเล่าให้ใครฟังได้ ง่ายๆไง <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครเป็นหลักนะแต่คือให้เข้าใจว่าที่เขาเขียนแบบนั้นก็เพราะมัน มันมันตรงแนวของการเอาไปขายไงเออเราก็ต้องเข้าใจตรงนั้นคือมันก็ได้คือต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าเราไม่ได้ว่าเขาแต่ว่าเออเราต้องเข้าใจว่าที่เขาทำนี้เพราะอะไรแต่ถ้าใครอยากเข้าใจลึกๆลงลึกๆอะไรพวกเนี้ย คุณก็ต้องมอง มองให้มันมากกว่านั้น พอเป็นคำสั้นๆแล้วแล้วบางคนเนี่ยที่เขาศึกษาเยอะๆเนี่ยเขารู้สึกว่าทำไมตำราเรื่องนี้ผมอธิบายให้ฟังแล้วเขาชอบยังไงเขาเขียนอย่างนั้น แต่พื้นฐานมันก็เดียวกันแหละครับเพราะว่ามันก็เอียงไปมากไม่ได้เพราะถ้าเอียงไปมากมันก็เหมือนไม่มีหลัก เพราะเลขมันก็มีหลักของมันอยู่แล้วพอมันมีหลักของมันอยู่แล้วแล้ว ถ้าชอบชอบแนวไหนเขาจะเขียนแนวนั้นไปอย่างผมอะแรกๆผมก็ชอบแนวไหนผมเขียนแนวนั้น <laughs> แต่หลังๆผมรู้สึกว่า เฮ้ยในเมื่อมันรู้อยู่แล้วมันมีสองด้านไม่เขียนมันสองด้านผมก็เขียนมันสองด้านเลย <laughs> นั่นแหละ <laughs> นะครับก็คือแล้วแต่เขาตัดสินใจเองว่าเลขจะเป็นยังไงนะครับ คือคนอื่นจะยังไงผมไม่รู้นะแต่ผมแค่อธิบายพูดให้เข้าใจว่า เขาก็เอาด้านด้านที่เขาอยากจะเขียนก็มาเขียนมันก็ไม่ผิดไงแต่เราต้องเข้าใจไงอ๋อเขาเอาด้านนี้มาเขียนเราก็วิเคราะห์เองครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปยึด สาระมาก <laughs> เอาเอาตัวเองเป็นคือเอาตัวเองเนี่ย มองให้รอบด้านดีกว่าเออไม่ต้องไปว่าเขาเอ้ยเขาทำไมบอกด้านนี้ด้านเดียวอะไรพวกเนี้ยซึ่งผมเคยเจอมาก่อนเรื่องพวกนี้แล้วทำให้ไม่เข้าใจนะครับผมเลย มาทำแบบเนี้ยให้ทุกคนเห็นว่าโอเคเลขมีสองด้านนะต้องเข้าใจคือเอามาอธิบายให้เข้าใจนั่นแหละครับเพราะนั้นไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยว่า ทำไมคนนั้นใช้เลขนี้แล้วมันเป็นด้านนี้ล่ะทำไมคนนั้นใช้เลขนี้เป็นด้านนี้ล่ะเพราะเลขมีสองด้านไงคนกำหนดคือเจ้าชะตาผมบอกแล้ว นะครับถ้าคนทำดีมันก็ไปทางดีถ้าคนทำไม่ดีมันก็ไปทางไม่ดี <laughs> นั่นแหละแค่นั้นไม่ดีอะไรมีอะไรซับซ้อน นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามพรุ่งนี้จะเป็นเลขกลุ่ม สามเก้าสี่ สี่เก้าสาม นะครับ โอกาสของผู้มีไหวพริบผมอันนี้ผมตั้งไว้แล้วผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ไว้พบกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ